โอเค นิเคอิบ่ายนะครับ นิเคอิบ่ายผมได้สองเจ็ดนะ สองเจ็ดนะครับ เจาะสองห้า สองหก สองเจ็ด สองแปด สองเก้า แล้วก็เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่นะครับ ร้อยเด่นบน ร้อยบนภีมได้ หนึ่งสามนะ เน้นนะครับ เน้นนะ เน้นที่สองหก หกหก สองเจ็ด เจ็ดเจ็ด สองแปด แปดแปด กันเบิ้ลนะ อันนี้กันเบิ้ลนะ กันเบิ้ลนะจ๊ะ ที่รักทุกคน นะครับ แล้วก็ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม แค่นี้นะครับ สามตัวนะ สองหกหนึ่ง หนึ่งหกหก สองหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดเจ็ด สอง สามแปด แปดสามแปด นะครับ ยังไม่หมด ยังไม่หมด มีอีก แล้วก็ เจ็ดหนึ่งนี้ เจ็ดหนึ่งสวยเนาะ อันนี้ละไว้ นะครับ เจ็ดหนึ่ง แล้วก็สามเจ็ดสามนี่ก็สวย เพราะว่ามันเข้าร้อยเด่นบนนะครับ โอเค นิเคอิบ่ายแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย